สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ โอ้ยฝนตกค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเพิ่งจะกลับมาจากซื้อของไทยนะคะ กลับมาจากซื้อเสบียง เดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะว่าซื้ออะไรไปบ้างนะคะทุกคน นี่นะคะก็เป็นผักบุ้ง ผักบุ้งไทยๆนะคะ เอ่อราคาเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าราคาเท่าไหร่นะจ๊ะ ราคาไม่แพงนะคะ อันนี้อยู่ที่ หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้านะคะทุกคน เนี่ยผักอะ่ะ ไปเจอร้านจีนมาใหม่ราคาก็ค่อนข้างถูกนะ เฉพาะผักเนี้ยนะคะ กวางตุ้งกับผักบุ้งเนี่ยอย่างละ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ก็ทุกคนเอาไปคูณกับ ประมาณ สามสิบหก นะคะ เรทเงินตอนนี้นะคะ แล้วก็ได้ข้าวมาเป็นข้าวหอมมะลิของบ้านเรานะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ สองจุดสี่ นะคะ ประมาณ สองจุดสี่ น่าจะเท่าไหร่อ่ะ กิโลหนึ่งเหรอ ประมาณอันนี้กิโลหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้ ได้ขนมมา เป็นขนม กินเล่นนะคะ เป็น อ่า บานาน่า อันนี้หนึ่งยูโรนะคะ หนึ่งยูโร แล้วก็ได้อันนี้มา มะละกอ ซื้อมาฝาก เอ่อ พี่เขาฝากซื้อนะคะ เนี่ย แพงอยู่นะเนี่ย ไม่ถึงกิโลนึงนะคะ หกจุดสามสอง ยูโร พี่เขาฝากซื้อสามลูกนะคะ เนี่ย ลูกนี้ก็ กิโลสองขีด ก็ เจ็ดจุดเก้า ยูโรนะคะทุกคน เจ็ดจุดเก้า ยูโร แล้วก็ มะละกอเนี่ย มีอีกอันนึง อันนี้ก็ ห้าจุดเจ็ด ยูโร อยู่ที่ เจ็ดขีดนะคะ ส่วนลูกเล็กนี่ซื้อมากินเอง เพราะว่าที่ซื้อมาที่ที่แล้วมันยังเหลืออยู่เนาะ สาม ยูโรจุด จุดสาม เดี๋ยวแยกเอาไว้ให้พี่เขานะคะ แล้วก็ได้มะระมาจ้ามะระจีน อยู่ที่ เอ่อ สามขีดนะคะ หนึ่งจุดห้าสอง ยูโร แล้วก็ได้กาแฟมาพอดี ช่วงนี้เริ่มตัวเองตัวเริ่มบวมแล้วล่ะ ก็เลยซื้อเนเจอร์กิฟต์ของไทยเรามากินนะคะ อันนี้ค่อนข้างแพงนะ กล่องนึงเนี่ยราคาอยู่ที่ หกจุดสาม ยูโรเลยนะคะทุกคน เนี่ยกล่องนึงอ่ะ หกจุดสาม ในนี้ก็จะมีสิบเนาะ ซื้อมาสามกล่องนะคะ แล้วก็ได้ อาหารญี่ปุ่น มาม่า มาม่านี่ก็ได้มาสามรสนะจ๊ะ ได้มาสามรสต้มยำกุ้ง แล้วก็ต้มยำกุ้งน้ำข้น แล้วก็ อ่าหมูสับ เอ๊ะรู้สึกว่าเอาหมูสับมา สองอัน อ่าโอเค เอาหมูสับมาต้มยำกุ้ง แล้วก็ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ นี่ก็ อันนี้มาม่าเนี่ยอยู่ที่ซองละ เอ่อ เท่าไหร่เอ่ย มาม่าซองละ ประมาณศูนย์จุด ศูนย์จุดห้าหรือ ศูนย์จุดเก้า ไม่รู้ว่าทุกคน แต่ทั้งหมดนี้นะคะ ซื้อมาสองร้านมันก็เลยมีสองบิล เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่า เท่าไหร่ ยี่สิบห้า ยูโร ยี่สิบห้า ยูโร กับ ยี่สิบแปด ยูโร แพงมากเลย เนี่ยของมีอยู่แค่เนี้ย อันนี้มาม่า อ๋อ <laughs> เนี่ยมีมาม่าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูนะจ๊ะ มีมาม่าแล้วก็มีผักอยู่แค่นี้ค่ะ แล้วก็มีมาม่าแค่นี้ ราคารวมกันเป็นประมาณห้าสิบกว่าบาทนะคะ เอ้ยห้าสิบกว่ายูโร แพงมากเลย ถ้าตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่อะเอาสามสิบหกไปคูณนะคะ มันแพงเพราะอะไรรู้ป่ะ มันแพงเพราะมะละกอ มันแพงเพราะมะละกอกับกาแฟเนี่ยค่ะ เพราะมันกล่องละ หกจุดสอง หกจุดสาม เลยนะคะ อันเนี้ย เนี่ยค่ะ เนี่ยพวกผักมันก็ถูกอยู่นะทุกคน หนึ่งจุดห้า ก็ ก็ถูกมากอยู่นะเนี่ย แล้วก็ แพงมะละกอละค่ะ กับ กับกาแฟนะ โอเคค่ะ ตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะ เดี๋ยวให้นะคะ ของที่ซื้อมาวันนี้ นี่ กาแฟ ผัก มีขนมซองเดียวไม่อยากซื้อมาหลายอย่าง อ้วนแล้วเนี่ย จะห้าสิบกิโลอยู่แล้ว แล้วก็มี อ่า เนี่ย มาม่าตุนเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปทำงานแล้วนะคะ โอเค มะละกอทุกคนดู นี่ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ฝนมันกำลังตกค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวจะให้ดูผักของเรา นะจ๊ะ นะจ๊ะ นี่ผักบุ้งเราก็มีนะ แต่ว่ามัน มันงอกไม่ทันไง มันโตไม่ทัน พวกนี้ก็อะไรอะ เรดิส โอ้ สกปรกมากเลยด้านนอกจ้า อันนี้เดี๋ยวเอา มัน มันปลิว ฝนมันตก นี่นะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน